ครับ ผมช่างวัฒน์ยโสธร วันนี้ผมเจอปัญหาฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าไอเนาะครับ เปิดสวิตช์ขึ้น ฟิวส์ขาด แต่ก็มาเช็คแล้ว สายไฟบ่มีจุดที่จะลงกาว แต่ผมมาตรวจ พบเจอแผ่นชาร์จผิดปกติข้างในน่าจะช็อตข้างในหรือมีปัญหาข้างในนะครับบ่รู้ว่า เพื่อนๆพี่ๆช่างเคยเจอหรือบ่ นำเสนอให้เป็นแนวทางเพื่อจะได้ไม่ได้รื้อเยอะ เปิดสวิตช์ขึ้นปุ๊บ เสียบแผ่นชาร์จปุ๊บฟิวส์จะขาดทันทีนะครับนี่ เสียบแผ่นชาร์จปุ๊บ ฟิวส์จะขาดทันทีนะครับฟิวส์ขาดแล้วนะครับ นี่คือฟิวส์ขาดแล้ว ลักษณะนี้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จ อ่าผมได้ทำการนำแผ่นชาร์จตัวใหม่มาทดสอบเบิ่งแล้วนะครับแล้วก็ปกติอันนี้เพื่อที่เป็นแนวทาง ยังไม่เคยเจอหรือเคยเจอมาแล้ว ก็คือนำเสนอสู่กันฟังครับผม ครับขอบคุณครับ